บางครั้งเรื่องราวความรักของคนบางคนก็ซับซ้อนจนเกินกว่าจะอธิบายได้ โดยเฉพาะกับผู้หญิงคนนี้ เธอชื่อว่านีน่า ที่ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แต่ไปในทางดีหรือไม่ดีนั้น แล้วแต่อนาคตและโชคชะตาของเธอ นี่ฉันมานัดเพื่อนไว้ที่นี่ ทำไมยังไม่มาอีกนะ เอ้า ฉันมาแล้ว นีน่า วันนี้เนี่ยมันวันวาเลนไทน์ทั้งทีเลยนะ ทำไมเธอมาอยู่คนเดียวล่ะ ฉันจะบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยแฟนฉันก็มารับแล้ว แล้วแฟนเธอล่ะไปไหน เออ เหมือนกับว่าวันนี้วิกเตอร์เขาจะไม่ว่างน่ะ อะไรนะ เอาอีกแล้วเหรอ ในวิกเตอร์คนนั้นเนี่ย ฉันพูดตรงๆเลยนะ ตั้งแต่เธอคบกับเขาอะชีวิตของเธอมันดูแย่ลงนะ เธอดูไม่สดใสเลยอะรอยยิ้มฉันก็ไม่เห็น อีกอย่างหนึ่งวิกเตอร์เขาไม่ดูแลเธอเลย ฉันจะบอกให้นะว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะมันหวังแต่ผลประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องของการเรียน เพราะว่าเธอเรียนเก่งมันก็เลยจะใช้เธอทำงานทำการบ้านยังไงล่ะ บ้า คิดมากน่ะ ไม่หรอกมั้ง วันนี้เขาไปคุยงานจริงๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกฉันแล้วด้วยว่าเขาจะไปคุยงานที่ไหน แล้วฉันก็มี จี พี เอส ติดตามเขาด้วย จริงๆ แล้วถ้าเขาโกหกฉัน เขาก็ไม่น่าจะให้ฉันรู้ทุกเรื่องแบบนี้หรือเปล่าอ่ะอ๋อฉันคิดออกแล้ว ลองแบบนี้ดูไหมล่ะ วันนี้เขาบอกว่าเขาจะคุยงานใช่ไหม แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน อีกอย่างหนึ่งเขาดูเหมือนไม่มีพิรุธเลยใช่ปะ เธอลองไปเซอร์ไพรส์เขาหน่อยก็ดีนะ แค่แบบว่าไปดูหรือว่าไปแอบมองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากเขา วันวาเลนไทน์ทั้งทีฉันคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนะ หรือไม่เธอก็ไปรอเจอเขาตอนที่เขาจะคุยงานเสร็จก็ได้นี่ เออเอาอย่างนั้นเหรอ เออ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าคือฉันก็อยากเจอเขาในวันนี้เหมือนกันน่ะ วันวาเลนไทน์ทั้งที ตั้งแต่ฉันคบกับเขามาฉันไม่เคยมี moment sweet กับเขาเลยอะ คิดถึงเขาชะมัดเลย นี่ฉันก็ไม่เจอเขานานแล้วนะ สงสัยช่วงนี้เขาจะยุ่งมากๆเลยอะ เอาน่ะนีน่า เอาเป็นว่าถ้าให้ฉันช่วยอะไรก็บอกแล้วกันนะ ตอนนี้เออแฟนฉันกำลังจะมาแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันไปกับแฟนฉันก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกัน มีอะไรโทรมานะเพื่อน ได้เลย ขอบคุณที่แนะนำนะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไว้เจอกัน ฉันไปซื้อของก่อนล่ะ โอเคจ้า ไปละเด้อ เอ้ย ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอะ นีน่าเอ้ย ฉันช่วยเธอได้แค่เนี้ยแหละ ผู้ชายแบบนั้นดูก็รู้ว่าเขาไม่ได้หวังดีกับเธอเลย เฮ้ย เพื่อนฉัน ฉันไม่มีหลักฐานจะพูดด้วยสิ เฮ้ย ไปหาแฟนดีกว่า น้อย วันนี้วิกเตอร์จะต้องไปคุยงานเยอะ แสดงว่าเขาจะต้องหิวแน่ๆเลย วันวาเลนไทน์ทั้งทีเขาไม่ได้ของขวัญเลยเหรอเนี่ย ฉันนี่เป็นแฟนที่แย่จริงๆนะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปซื้อของขวัญให้เขาก่อนดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นดอกไม้ แต่เขาแพ้ดอกไม้นี่นะ ช็อกโกแลตอย่างเดียวก็แล้วกัน ดูสิว่าจะไปซื้อที่ไหนได้ ร้านนี้สินะที่วิกเตอร์เขาเออมานัดคุยกับลูกค้าน่ะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง คือผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวันพิเศษนะครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้จองมาเนี่ยรอคิวยาวเลยนะครับ และอีกอย่างเราไม่รับคิวเพิ่มแล้วด้วยครับตอนเนี้ย ฮะอ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะเห็นนี่ไหมฉันแค่เอาของมาให้แฟนของฉันเฉยๆนะคะพอดีวันนี้แฟนของฉันมีคุยงานที่นี่ก็เลยเอาของมาให้นะคะอ๋อโอเคครับรับทราบแล้วครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเชิญคุณผู้หญิงได้เลยครับเออพอจะรู้ไหมครับว่าโต๊ะไหนอืม อะน่าจะโต๊ะนั้นนะคะถ้าอย่างนั้นเชิญได้เลยครับร้านเรายินดีต้อนรับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับขอบคุณค่ะเอ แล้วแฟนของฉันเนี่ยกินข้าวอยู่โต๊ะไหนนะไม่รู้ว่าจะคุยงานกันเสร็จหรือยังแอบไปดูนิดนึงดีกว่าโอ้โหที่นี่มีคนเยอะชะมัดเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องนัดนานขนาดไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่า แฟนฉันจะบอกที่ที่มากินข้าวที่ที่มาคุยงานเพื่อให้ฉันมาเซอร์ไพรส์แล้ว ขอฉันแต่งงานกันนะเฮ้ยคิดแล้วมีความสุขจังเลยวิกเตอร์นะวิกเตอร์จะหวานวันนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอารมณ์ดีจังหวังว่าเขาคงจะชอบของขวัญที่ฉันเอามาให้เขานะอะนั่นไงวิกเตอร์แฟนหนุ่มของฉันทุกคนดูสิคะเขาน่ารักใช่ไหมล่ะเขากำลังกินอย่างอร็ดอร่อยเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าคุยงานกันถึงไหนแล้วอะ ร้านนี้ที่ผมจองมาเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะครับแอนไม่รู้ว่าคุณจะถูกใจหรือเปล่านะที่รักฉันจะบอกว่าฉันถูกใจมากๆเลยเลยค่ะทุกอย่างบรรยากาศร้านต่างๆเนี่ยมัน feel ดีไปหมดเลยอะมันถูกจริตของฉันจริงๆ taste คุณดีมากเลยนะคะวิกเตอร์แน่นอนสิครับเพราะว่าผมเนี่ยลงทุนมาให้คุณเลยนะจองนานมากๆเลยล่ะเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยเออว่าแต่ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วแต่วันนี้คุณมาจองที่นี่เพื่อฉันทำไมกันนะอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกครับที่ผมคบกับยายนีน่าอะไรนั่นน่ะผมคบเพราะว่านีน่ามันเรียนเก่งนะผมก็เลยให้เธอทำการบ้านแต่ว่าเชื่อมือผมได้เลยครับแอนผมไม่เคยสวีทหวานหรือว่าไม่เคยบอกรักผู้หญิงคนนั้นเลยสักครั้งผมชอบคุณคนเดียวแล้วผมก็ชอบมันตั้งนานแล้วด้วยอะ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 ว้ายตายแล้วเขินชะมัดเลยขอบคุณนะคะวิกเตอร์ถ้าคุณใช้ประโยชน์จากผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็ เอออยากจะคุยกับฉันจริงๆจังๆขึ้นมาคุณจะต้องบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นให้ฉันก่อนนะฉันไม่ชอบคบซ้อนกับใครแล้วก็ไม่ชอบใช้ของร่วมกับใครด้วยนะคะโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผมไม่เอามาทำพันแน่นอนผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่งตัวก็เชยหน้าตาก็ไม่ได้ดีไม่เคยแต่งหน้าด้วยซ้ำละมั้งสู้คุณก็ไม่ได้คุณสวยกว่าเยอะเลยครับแอนวิกเตอร์ ทำไมนาย นายทำกับฉันแบบนี้อะ
ฮะ
เธอเธอเธอมาได้ยังไงเนี่ยนีน่าเออวิกเตอร์ นายทำกับฉันแบบนี้ในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะ <laughs> เสียใจด้วยนะนีน่าฉันจะบอกเธอแค่ว่าไม่สวย ก็เหนื่อยหน่อยนะพอดีว่าวิกเตอร์เขาชอบฉันมานานแล้วน่ะและอีกอย่างหนึ่งเขาคบกับเธอเพราะว่าอยากจะใช้เธอทำงานทำรายงานทำการบ้านให้เขายังไงล่ะยอมรับซะเถอะนะถึงแม้วันนี้มันจะเจ็บปวดก็ตามนีน่าไหนๆเธอก็มาแล้วเนี่ยฉันขอบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะฉันจะบอกว่าไหนๆฉันกับแอนก็สมหวังกันแล้วเนี่ยแอนก็น่าจะชอบฉันอยู่ ฉันจะบอกเธอว่าฉันไม่เคยชอบเธอเลย ฉันแค่เห็นว่าเธอเรียนเก่ง ก็เลยอยากจะคบเอาไว้ใช้งานแค่นั้นแหละ เธออย่าสำคัญตัวเองผิดเกินไป แล้วไม่ต้องขึ้นเสียงใส่ฉัน แล้วก็ต่อไปนี้ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้เด็ดขาด บอกให้เพื่อนรู้ได้แค่ว่าเราเลิกกัน แค่นั้นก็พอ ส่วนเรื่องของแอนนั้น เธอไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องของแอนไปพูด ฉันจะปกป้องแอนทุกๆอย่าง เข้าใจไว้ด้วยนะ วิกเตอร์ ฉันแค่อยากเอาของมาให้นาย นายบอกว่านายมาทำธุระ ฉันกลัวนายเหนื่อยเกินไป ฉันก็เลยเอาของมาให้อ่ะ ทำไม ทำไมนายถึงทำกับฉันแบบนี้อ่ะ แล้วร้านนี้เนี่ย เธอไม่ได้จองเนี่ยเขาไม่ให้เข้านะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันรู้แล้วนะ ขอให้พวกนายสมหวังนะ ผีเน่ากับโลงผุ ขอให้อยู่ด้วยกันให้มันเจริญลงเจริญลงไปเลย <laughs> ไม่ชีวิตฉันมันจะต้องมาเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะ เขาเหมือนกับเป็นแฟนคนแรกของฉันเลยนะ <laughs> เจ้าหมา มาทำอะไรตรงนี้อยู่ตัวเดียวอ่ะ อย่า อย่าข้ามถนนมาฝั่งนี้นะ อย่า เฮ้ย เธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ นี่ นายขับรถระวังหน่อยสิ นี่มันเขตชุมชนนะ อย่าขับรถเร็วได้ไหม เอ๊ะ เธอคือนีน่าเหรอ นีน่าที่อยู่มอเดียวกับฉันอะนะ มาเดินทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ มันมืดขนาดนี้อันตรายจะตาย ขึ้นรถมา นายไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะ เกือบชนหมาแล้วเห็นไหมอ่ะ เอ้า ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ใครจะรู้ว่าหมาจะวิ่งตัดถนนแบบนี้อ่ะ แล้วมันมืดขนาดนี้ไม่คิดว่าจะมีหมาหรือคนอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ ขึ้นรถมาเร็วๆนี้นะ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ เออเธอร้องไห้ทำไมอ่ะ นายออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เอ้า ฉันทำอะไรผิดวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นนี่เธอตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับนายหรอกนะ นายฉันหัวเราะฉันได้ตามสบายเลย วิกเตอร์ เขาไม่ได้รักฉัน เขาไปกับคนอื่นแล้ว เอ้า ฉันก็นึกว่าทุกคนเขารู้กันว่าวิกเตอร์เป็นคนยังไงอยู่แล้วนะ เธอเพิ่งรู้เหรอเนี่ย ใครจะไปฉลาดเท่านายล่ะไอ้บ้า ฉันไม่ได้ชื่อไอ้บ้า ฉันชื่อพีท เธอจำได้ปะเนี่ย ไม่ใช่ ฉันหมายถึงนายอ่ะมันบ้า เธอไม่ต้องร้องไห้หรอก เพราะว่าฉันรู้ว่าวิกเตอร์เป็นคนยังไงมาตั้งนานแล้ว อยากรู้ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ขึ้นรถมา นายจะพาฉันไปไหนอ่ะ บอกให้ขึ้นมาจะมาเดินข้างนอกคนเดียวได้ยังไง มันอันตรายขึ้นมาเร็วๆเข้า โอเครู้แล้วนะ แล้วลูกโป่งกับของฉันล่ะ โอ้ย เธอจะห่วงทำไม ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ ไป ตามมานี่นีน่าเร็วๆ สวัสดีครับ คุณชายพีไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยสนใจจะดูคอลเลกชันใหม่ หรือว่าสนใจจะดูให้คุณผู้หญิงคนนั้นดีล่ะครับ เอ่อ ผมคิดว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยก็โอเคสำหรับผมแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งมันยังดูใหม่อยู่เลยอะวันนี้ผมเลยคิดว่า เอ่อ จะมาพาคุณผู้หญิงมาซื้อชุดที่นี่หน่อยนะครับ ลองหาคนช่วยดูได้ไหม ผมขอเป็นผู้หญิงแล้วกันครับ ได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม นีน่าเธอตามฉันมานี่มา อันนี้คือโซนผู้หญิงทั้งหมด พีทพีทนายนายพาฉันมาร้านหรูขนาดนี้ ฉันไม่มีตังค์นะ โอ๊ย เธอเลิกบ่นแล้วก็ตามฉันมาเงียบๆเถอะน่าฉันรู้อยู่แล้วนะว่าเธอไม่มีตังค์อะ ตามมา อะไรของเขาอะไว้ตายแล้ววันนี้ลูกค้าคนสำคัญซะด้วยคุณพีทมาทั้งทีต้องยินดีให้บริการหน่อยและและอีกอย่างพาสาวคนแรกมาเลยนะเนี่ยเกือบสวัสดีนะคะคุณพีทวันนี้เนี่ยดิฉันยินดีให้บริการเลยค่ะได้ข่าวว่าคุณชายพีทเนี่ยจะหาเสื้อผ้าให้คุณผู้หญิงใช่ไหมคะใช่แล้วครับผมอยากเปลี่ยนโฉมของคุณนีน่าเนี่ยให้ดูดีกว่านี้แล้วก็จะพาคุณนีน่าไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูร้านหนึ่งช่วยเลือกชุดสวยๆให้หน่อยได้ไหมครับยินดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นคุณพีทรอสักครู่นะคะคุณผู้หญิงคะเรียนเชิญทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะแนะนำชุดของทางร้านให้ดูก่อนนะคะพีทได้เอาจริงเหรอไปเถอะนะแบบฟูฟ่องอลังการเกาะอกเป็นเดรสยาวทุกอย่างเรามีหมดเลยนะคะเออหนูแค่อยากไปกินข้าวเฉยๆเองแต่หนูยังไม่รู้เลยว่าพีทเขาจะพาหนูไปไหนอะเอาแล้วหนูหนูไม่รู้อะพี่ช่วยเลือกให้หนูหน่อยแล้วกันไม่รู้แล้วอะถ้าอย่างนั้นตามเจ้มาได้เลยจ้า บอกเลยนะว่าชุดร้านนี้เนี่ยโอ๊ยสวยทุกชุดแล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณผู้หญิงที่ชื่อว่านีน่าเนี่ย ผิวดีขนาดนั้นใส่ชุดนี้ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะคุณพีทคะตอนนี้เนี่ยคุณผู้หญิงกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ดิฉันเลือกให้ทั้งหมดสองชุดเดี๋ยวคุณพีทลองช่วยเลือกแล้วกันนะคะโอเคครับขอบคุณมากเลยครับเฮ้ยฉันไม่มั่นใจเลยอะใส่ออกไปแล้วมันจะดูดีไหมเนี่ยเออชุดมันอลังการเกินไปไหมนะโอ้โหขนฟูทั้งตัวเลยอะมันเหมาะกับฉันจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ ชุดสวยนะเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าชุดจะสวยมันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อฉันใส่แล้วมันจะเข้าเหรอไม่มีใครอยู่เลยเหรอตรงเนี้ย แล้วเสื้อผ้าฉันไปไหนแล้วอะ เออขอโทษนะคะพีทฮะฮะเออฉันฉันว่ามันไม่เหมาะกับฉันเท่าไหร่อะไปลองอีกตัวก่อนก็ได้นะคะอันนี้ให้คุณพีทช่วยเลือกแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งว่าจะโอเคขึ้นกว่าไหมอ๋อโอเคค่ะลองก็ลองเดี๋ยวนี้นั่นมันก็กัดหัวฉันอีกอะ บังคับฉันมาลองชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เคยใส่เลยอะโอ้โห ชุดนี้สวยมากฉันชอบนะแต่ว่ามันไม่น่าเหมาะกับฉันหรือเปล่าเนี่ย ในนั้นจะหัวล้อฉันไหมนะ เฮ้ย ชุดมันสวยจริงๆนะเนี่ยมันสวยจนฉันคิดว่ามันอยู่บนตัวฉัน ฉันไม่คู่ควรกับมันด้วยซ้ำอะแต่มันสวยมากๆเลยอะพีทฉันเออมาแล้วอะแต่ว่าขอลองแค่นี้ก็พอนะโอเคตกลงครับผมเอาชุดเนี้ยครับแล้วก็ที่เป็นเครื่องประดับอยู่บนหัวด้วยได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ คุณผู้หญิงรอสักครู่หนึ่งนะคะ พีทนายเอาจริงเหรอมันแพงมากเลยนะ เนี่ยน่ะเหรอแพง เออไม่เป็นไรมั้ง เธอไม่รู้เหรอบ้านฉันรวยอะโอ๊ยฉันรู้แล้วนะเพราะคนรวยแต่ว่าไม่ต้องซื้อให้ฉันหรอกฉันไม่มีตังค์คืนนายนะฉันบอกเลย ตัวหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นเลยนะพีทเอาน่านีน่าฉันอยากจะชวนเธอไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกหน่อยน่ะเพราะว่าเอาจริงๆนะฉันน่ะมองเธอมาตั้งนานแล้วฉันคิดว่าเธอเนี่ยไม่ได้หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เลยออกจะน่ารักด้วยซ้ำฮะนายชมฉันเหรอไอ้บ้าเอาฉันพูดเรื่องจริงฉันจะบอกว่าเธอน่ารักด้วยซ้ำเธอมีคุณค่าในตัวของตัวเองนะเธอแค่ลุกขึ้นมาแล้วก็แต่งตัวแค่นี้เนี่ยเธอก็สวยกว่าทุกๆคนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเธอแค่ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่มีคุณค่าและไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่ได้ดูดีนะน่ารักชะมัดไม่อยากจะบอกเลยว่านีน่านี่น่ารักมาตั้งนานแล้วนะแต่ไม่ยักกะมองผมสักทีไปมองแต่ไอ้วิกเตอร์อะไรนั่นอยู่ได้ชุดของคุณทั้งหมดเนี่ยเออห้าหมื่นสี่พันบาทครับห้าหมื่นสี่ทั้งหมดนี้เนี่ยนะโอ้โหแพงจังเออผมรูดเป็นบัตรนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากเลยครับขอให้โชคดีนะครับนีน่าปะเดี๋ยวฉันจะต้องพาเธอไปซื้อของอะไรบางอย่างอีกยังมีอีกเหรอเอาน่าตามมาเถอะสวัสดีค่ะคุณพีทยินดีต้อนรับนะคะเออมาดูรองเท้าให้คุณผู้หญิงเหรอคะเออใช่ครับพอดีว่าผมไม่เคยพาผู้หญิงมาเลยอะและอีกอย่างหนึ่งผมเลือกรองเท้ากับกระเป๋าให้ผู้หญิงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ได้แค่ช่วยดูเท่านั้นนะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับพีทอะไรล่ะฉันจะบอกว่าไม่เอาไม่เอาพอแล้วมันแพงมากเลยนะร้านเนี้ยร้านแบบ luxury ด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งฉันมีรองเท้าแล้วนี่ไงใส่อยู่เนี่ยโอ้ยเธอนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยนะกระเป๋าไม่มีใช้อีกอย่างหนึ่งรองเท้าของเธอเนี่ยมันเข้ากับชุดที่ไหนล่ะคะไปเร็วๆเข้าอย่ามัวชักช้าให้พี่เขาช่วยดูอ๋อแต่ตอนนี้รบกวนคุณนีน่าถอดรองเท้าคู่เดิมออกก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันจะหารองเท้าที่เข้ากับชุดนี้ให้คุณนีน่าลองใส่เองค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่าไม่ต้องลองเยอะก็ได้นะคะอืมถ้าอย่างนั้นลองเป็นรองเท้าคู่นี้ไหมคะคิดว่าน่าจะเหมาะโอ้อันนี้ก็น่ารักนะคะงั้นเดี๋ยวลองอีกคู่หนึ่งดีกว่าค่ะคู่นี้เลยค่ะฉันคิดว่าเหมาะมากๆเลยว้าวสวยมากเลยค่ะเหมาะกับชุดที่สุดเลยฉันคิดว่าชุดของคุณนีน่าเนี่ยเหมาะกับรองเท้าคู่นี้นะคะลองเดินไปให้คุณพีทดูไหมคะแล้วเดี๋ยวฉันเอ่อไปรอที่เคาน์เตอร์แล้วกันนะคะนี่มันคืนวาเลนไทน์แล้วของฉันก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆก็วุ่นวายเพราะไอ้ตาพีทนั่นจริงๆเลยนะแล้วจับฉันมาเปลี่ยนลุคทำไมก็ไม่รู้อ่ะพีทฉันมาแล้วโอเคปะไปจ่ายตังค์กันเอาแล้วกระเป๋าล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเธอรอที่เคาน์เตอร์แล้วกันนะเดี๋ยวฉันเดินตามไป เอ้านายไปหยิบกระเป๋ามาทำไมอ่ะเอ่อทั้งหมดนะคะของคุณนีน่า หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะมีทั้งรองเท้าแล้วก็กระเป๋าด้วยนะคะครับจ่ายเป็นบัตรนะครับได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ นีน่า เธอเอาใบนี้ไปถือ มันเข้ากับชุดเธอ โอ้ มันเกินไปหรือเปล่าพีท ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ไหนๆไอ้วิกเตอร์นั่นเนี่ย มันก็ทำเธอเจ็บช้ำในวันวาเลนไทน์แล้ว วันนี้เนี่ยฉันจะพาเธอไปดูไงว่าถ้าสมมติว่าวิกเตอร์มันเห็นเธอในลุคนี้เนี่ย มันจะเสียดายเธอหรือเปล่า ฮะ เอาอย่างนั้นเหรอ เอาน่า เชื่อใจฉันเถอะ เธอจะไม่มีวันเหงาแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปกับเธอด้วย เข้าไปเหรอ ได้ยังไงอะ คือร้านนั้นเนี่ยมันจะต้องจองกันเป็นเดือนๆเลยนะ แล้วทำไมนายถึงเข้าไปได้อะ มันไม่น่าได้หรือเปล่า <laughs> จองเป็นเดือนอย่างนั้นเหรอ โอ๊ย เธอนี่นะ ซื่อบื้อจริงๆเลย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไอ้ร้านอาหารแค่นั้นเนี่ย แค่ฉันเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้อนรับแล้ว เธอไปกับฉัน รับรองไม่ต้องจองเป็นเดือนแน่นอน อุ๊ย ตายแล้ว สวัสดีครับคุณพีท สวัสดีครับ คือตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมหิวมากๆเลยล่ะครับ ไม่น่าจะรอได้นานด้วย ไม่ทราบว่าตอนนี้พอจะมีโต๊ะว่างอยู่ไหมครับ เห็นคุณผู้หญิงบอกว่าจะต้องจองเป็นเดือนเลยเหรอ ก็ต้องขอบอกแบบนี้นะครับคุณพีทว่าสำหรับระดับคุณพีทแล้วนั้น ไม่ต้องรอแต่อย่างใดครับ เรามีที่พิเศษให้เฉพาะคนพิเศษเท่านั้นด้วยนะครับ เชิญครับคุณผู้หญิง ขอโทษที่เสียมารยาทในตอนแรกนะครับ พีท ฉันไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบเดิมอะฉันไม่อยากเจอเขาด้วยซ้ำอะ ถ้าอย่างนั้นคุยกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพาคุณไปที่โต๊ะนะครับ ขอไปจัดโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ มั่นใจเข้าไว้ รับรองได้ว่าฉันไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอนนีน่า ฉันไม่รู้ว่านายมาช่วยฉันทำไมอะพีท คือฉันขอบคุณนายมากๆเลยนะ ฉันดีใจที่อย่างน้อยวันวาเลนไทน์แบบนี้ฉันก็ไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียว ดูนายสิเนรมิตฉันซะ เหมือนเจ้าหญิงเลยอะ คุณพีทครับเชิญได้เลยครับ เอาละนะ พร้อมนะคนเก่ง ตามฉันมา โอ้แล้วแล้วฉันต้องทำยังไงอะฉัน ฉันไม่อยากร้องไห้อีกแล้วอะพีท เธอเดินเฉยๆนะ เชิดเชิดไม่ต้องก้มหน้าก้มตา เชิดเชิดเข้าไว้ เดี๋ยวพวกมันเนี่ยก็เห็นเอง เอาไปนว่าเอาตามนี้ก่อนละกัน ค่อยๆตามฉันมานะ เชิดเชิด โอ้โห ไอ้สองคนนี้นี่ มันจะจุ๊บกันตรงนี้เลยเหรอ โอ้ย เบื่อจริงๆเลย ไม่รู้ว่านีน่าจะเดินตามมาได้หรือเปล่าเนี่ย เชิด ฉันต้องเชิดเข้าไว้ เชิดเชิด เชิดเชิด เฮ้ย อย่าไปสนใจ เฮ้ย อุบาทจริงๆ ฮะ เมื่อกี้เธอเห็นใครเดินผ่านหรือเปล่าอ่ะ นั่นมันนางนีน่านี่ แล้วแถมมากับใครอ่ะนางนีน่ามากับ ฮะ พีท ฉันชอบพีทมานานแล้วนะ ทำไมนางนีน่ามันดึกมากับพีทได้อ่ะ ฉันไปคุยกับพีทก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวสิแอน เธอ เธอ เธอมากับฉันนะ เออพีท ทำไมนายมาที่นี่ได้ล่ะจ๊ะ เออคือจำได้ไหม ฉันชื่อว่าแอนนะ นายจำฉันได้หรือเปล่า ฉันเนี่ยเรียนอยู่ชั้นเดียวกับนายเลยนะพีท นีน่า เธออยากกินอะไรหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเธอลองสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยฉันจัดการให้เอง พีท นายไม่สนใจฉันเลยเหรอฮะ นายได้ยินเสียงฉันบ้างไหมเนี่ยพีท ฮัลโหลพีท แอนเธอมากับวิกเตอร์ไม่ใช่เหรอ แฟนเก่าฉันน่ะที่เธอแย่งไปอ่ะ เราจะมายุ่งกับพีททำไมอีกอ่ะ ในเมื่อ พีเขาก็มากับฉันนะรอบเนี้ย ตอนที่เธอมากับเขาอ่ะฉันยังไม่ไปยุ่งกับเธอเลยนะ แต่นี่พีมากับฉัน เธอจะมายุ่งกับเขาเพื่ออะไรหรอ ฉันชอบพีมันนานแล้วย่ะอ๋อเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย แต่โทษทีนะแอน ฉันไม่เคยชอบเธอเลยอะแล้วฉันก็ไม่เคยมองเธออยู่ในสายตาด้วย เชิญเธอไปคบกับวิกเตอร์เหอะ ผู้ชายแบบนั้นอะแป๊บๆมันก็ทิ้งเธอ พีทฉันมีดีกว่านางนั่นตั้งเยอะ นางนั่นแค่เปลี่ยนชุด เปลี่ยนผม แต่งหน้าเพิ่มขึ้นแค่นี้เนี่ยนะ ไม่ได้สวยไปมากกว่าฉันเลย ฉันสวยกว่าอีก ของแบบเนี้ยนะสำหรับผู้หญิงอะมันไม่ได้อยู่ที่ความสวยอย่างเดียว มันอยู่ที่จิตใจกับมันสมองด้วย ฉันจะบอกให้โหยเฮ้ยฉันกลับบ้านแล้วน่าเบื่อ ผู้ชายหน้าโง่พวกนี้นี่นางนีน่ามันมีดีอะไรตรงไหนนะเฮ้ยตั้งแต่วิกเตอร์และวิกเตอร์ไม่พอไหมนั่นอีกเอาเธอจะไปไหนอะฉันจะกลับบ้านอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยได้ดีกว่าฉันตั้งเยอะวิกเตอร์นี่ดีแต่หน้าตาแต่พีนี่ดีในทุกๆอย่างเลยแค้นจริงๆพีคือของฉันเฮ้ยอร่อยอ่ะนีน่าเธอทำไมเธอน่ารักจังอะแล้วคือแอนไปแล้วเหรอนีน่าเธอเธอมากับไอ้พีทได้ได้ยังไงอะคือฉันอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันขอโทษนะกับแอนฉันแค่เล่นสนุกสนุกไปอย่างนั้นแหละฉันไม่ได้คิดอะไรจริงจังหรอกขอโทษนะที่ฉันไม่ได้มองเธอวิกเตอร์เราเลิกกันไปแล้วนะอีกอย่างหนึ่งนายเป็นคนตัดความสัมพันธ์ของพวกเราออกไปฉันไม่อยากยุ่งกับนายแล้วด้วยแต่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 ไม่ต้องมีแต่ฉันรำคาญอะพีทนายช่วยทำอะไรสักอย่างทีสิเออมีใครอยู่ไหมครับขอโทษนะครับเออคุณลูกค้าครับเออคุณลูกค้าอย่าสร้างความวุ่นวายที่นี่ได้ไหมครับนายเป็นใครมาพูดกับลูกค้าแบบเนี้ยฉันไม่ได้สร้างความวุ่นวายเว้ยผู้หญิงคนนี้คือแฟนของฉันฉันไม่ใช่แฟนนายนายเป็นคนบอกเลิกฉันเองจะดูกล้องวงจรปิดของร้านก็ได้นะฉันร้องไห้ออกไปแล้วรอบนึงนายจะมาอะไรอีกอะแต่เธอไม่มีสิทธิ์มีแฟนใหม่แบบนี้นะนีน่าฉันคบกับเธอมาก่อนไอ้หมอนั่นอีกแล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าเธอจะสวยแล้วก็น่ารักได้ขนาดเนี้ยฉันเกลียดนายฉันอยากจะบอกนายเหมือนกันว่าตอนที่นายบอกว่านายไม่เคยรักฉันเลยอ่ะฉันเชื่อนะฉันก็รู้ตัวเองด้วยว่าฉันก็ไม่ได้รักนายเหมือนกันนายเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เคยทำอะไรให้ฉันเลยทำไมฉันจะต้องรักนายด้วยออกไปจากที่นี่เลยไปตามแอนไปเลยเรียนเชิญคุณลูกค้าข้างนอกร้านด้วยนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับชำระค่าอาหารด้วยครับคุณผู้หญิงออกไปแล้วครับฮะค่าอาหารทั้งหมดของคุณผู้ชาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทถ้วนครับโอ้โหแพงชะมัดเลยเว้ยยายแอนนั่นสั่งอะไรไปมั่งเนี่ยทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้เฮ้ยหมดตูดเลยเราเธอร้องไห้ทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่าเสียดายวิกเตอร์นั่นน่ะไม่เลยฉันไม่ได้เสียดายฉันแค่รู้สึกว่าเหมือนตัวฉันเองได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างอีกอย่างนึงฉันสะใจมากๆเลยนะฉันร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเสียใจหรอกแปลว่าฉันดีใจต่างหากที่อย่างน้อยวันวาเลนไทน์ของฉันเนี่ยมันก็ไม่ใช่วันที่แย่ที่สุดเสมอไปแล้วฉันก็ดีใจด้วยที่ฉันตัดผู้ชายเห็นแก่ตัวออกไปจากชีวิตของฉันได้อะขอบคุณมากๆเลยนะพีทถ้าไม่มีนายวันนี้ก็คงเป็นวันที่แย่มากๆเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกนีน่า เอ่อ อีกอย่างหนึ่งฉันมีอะไรอยากจะให้เธอด้วยอะ อะไรหรอ ที่คุณพีชสั่งไว้ได้แล้วครับ ฮะ อะไรอะ เออ ฉันชอบเธอมานานแล้วอะนีน่า เราลองคบกันดูไหม ฮะ นายนายเอาจริงเหรอพีท ทำไมอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ฉันชอบเธอนานมากๆแล้วล่ะ ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะคบกับวิกเตอร์อีก ฉันคิดว่าเธอเป็นคนน่ารักมาโดยตลอดนะ แต่ว่าฉันไม่ค่อยกล้าเข้าหาเธออะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน วันนี้เหมือนทุกอย่างมันเป็นใจให้เราสองคนไปทั้งหมดเลยอะ เธอลองเปิดใจให้ฉันอีกครั้งได้ไหมอะ เออเอออืมอืม เย้ ในที่สุดเนี่ยฉันก็มีแฟนแล้ว วู้ อีบ้า ฉันเขินนะ เราสองคนน่าจะได้หาอะไรทำสนุกๆกันได้อีกเยอะเลยล่ะนีน่า ขอบคุณนะพีท วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ขอบคุณนะ แฟนใหม่ของฉัน